ในสมัยก่อนสตอรี่ IG ของเราเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับว่าจะให้ใครเห็นบ้าง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้แล้วครับว่าจะให้ใครเห็นสตอรี่ IG ของเราบ้าง จะให้ใครคอมเมนต์สตอรี่ IG ของเราได้บ้าง หรือเราจะโพสต์สตอรี่ให้ทุกคนเห็น แต่ปิดคอมเมนต์ก็ทำได้ครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่ากำหนดว่าให้ใครเห็นสตอรี่ IG ของเราบ้างนะครับหรือว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นสตอรี่แต่ปิดคอมเมนต์ไม่ให้คอมเมนต์นั่นเองนะครับวิธีการก็ไม่ยากครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Instagram เลยนะครับ พอเข้ามาใน Instagram แล้วนะครับจากนั้นให้เราอยู่ที่หน้าหลักนะครับแล้วเข้าไปที่หัวข้อสตอรี่ของคุณนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับให้เราสังเกตที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับจากนั้นให้เราเลือกที่หัวข้อ Story นะครับ พอเลือกเข้ามาในหัวข้อ Story แล้วนะครับในนี้จะเป็นการตั้งค่ากำหนดการดูกำหนดการคอมเมนต์นั่นเองนะครับว่าเราจะให้ใครสามารถดูได้บ้างหรือว่าจะไม่ให้ใครเข้ามาดูก็สามารถกำหนดได้ครับอย่างในเมนูแรกก็คือซ่อนสตอรี่จากใครบ้างนะครับลองเลือกเข้าไปดูนะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถเลือกคนที่เราจะซ่อนสตอรี่ไม่ให้เขาเห็นได้นะครับตรงนี้ไม่อยากให้ใครเห็นเราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยหลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มเสร็จด้านบนนะครับ ต่อมาจะเป็นการกำหนดการแชร์สตอรี่ให้กับเพื่อนสนิทนะครับใครที่เป็นเพื่อนสนิทของเราที่เราอยากจะแชร์สตอรี่ให้นะครับเราก็สามารถเข้าไปกำหนดได้เลยว่าจะให้ใครรับการแชร์สตอรี่ได้บ้างนะครับเพื่อนคนไหนบ้างนั่นเองจากนั้นย้อนกลับออกมานะครับมาดูที่หัวข้อตอบกลับกันบ้างนะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาได้เลยเราอยากให้ใครสามารถตอบกลับคอมเมนต์สตอรี่ของเราได้บ้างนะครับเราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยครับโดยจะมีด้วยกัน3หัวข้อนะครับก็คือทุกคนหรือคนที่เราติดตามหรือเราจะปิดไม่ให้ใครตอบกลับเลยก็ได้นะครับอย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นปิดไม่ให้ใครมาตอบกลับเลยนั่นเองนะครับและต่อมาในหัวข้อสุดท้ายที่อยากจะแนะนำให้ตั้งค่ากันก็คือการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับเราสามารถเข้าไปกำหนดได้นะครับว่าใครจะสามารถเข้ามาคอมเมนต์สตอรี่เราได้บ้างนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะมาอยู่ที่หน้าความคิดเห็นบนสตอรี่นะครับในหัวข้อแรกถ้าเราอยากบล็อกความคิดเห็นเฉพาะเจาะจงเฉพาะบางคนแบบเป็นรายชื่อเลยเนี่ยให้เรากดเลือกเข้าไปกำหนดค่าได้เลยครับว่าเราจะบล็อกความเห็นจาก IG ของคนไหนบ้างนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นการควบคุมแบบโดยรวมนะครับ ก็คือการตั้งค่าคอมเมนต์แบบรวมๆ อยากให้ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ หรือว่าคอมเมนต์ได้เฉพาะคนที่คุณติดตาม หรือจะปิดคอมเมนต์ไปเลยก็ทำได้นะครับ สมมุติว่าผมจะปิดคอมเมนต์สตอรี่ผมก็จะติ๊กเลือกปิดได้เลยครับ แบบนี้ไปเลยนั่นเองนะครับ และหลังจากตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเสร็จด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้าตั้งค่ากล้องนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มเสร็จอีกหนึ่งครั้งเหมือนเดิมครับ ต่อไปนี้สตอรี่ IG ของเราก็จะเห็นได้เฉพาะคนที่เราตั้งค่าไว้ และจะคอมเมนต์ได้เฉพาะคนที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ